มีธรรมะสั้นๆนะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับหู หูเป็นอวัยวะ นะ ส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีหน้าที่ รับฟังซึ่งเสียง ตอนนี้ธรรมชาติในสร้างหูออกมา ให้มีสองข้างนะข้างซ้ายและข้างขวา นะเพื่ออะไร ก็เพื่อจะรองรับ นะ การรับฟังนะ เสียงให้ได้มากที่สุดนะ และทำไมต้องมีหัว มาคั่นกลางนะก็เพราะว่า ในหัวมันมีสมอง นะ จะได้คิดนะในสิ่งที่ฟังมานะได้ยินมาแล้วมาไตร่ตรอง นะเพราะเมื่อไตร่ตรองแล้วเนี่ย นะ ก็ส่งไปที่ปากซึ่งมีปากเดียวนะเพราะว่าปากเดียวเนี่ย ที่ธรรมชาติให้มาก็เพราะว่าให้พูดน้อยๆ ฟังให้เยอะๆนะ ตอนนี้หูสองข้างเมื่อรับฟัง นะ เสียงรับฟังอะไรมาก็ตามเนี่ย จะส่งมาให้สมองได้คิด นะได้ไตร่ตรองเนี่ยสมองก็จะสั่งการให้ปากพูด นะ คือถ้าใช้หูไปฟังในเรื่องที่เกิดประโยชน์ นะสมองก็จะสั่งให้ปากพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ ก็ย่อมเกิดผลดีนะแก่ตัวเอง และผู้ฟัง แต่ถ้าหูฟังในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์บ้างมีประโยชน์บ้างสมองก็สับสน ก็สั่งการให้ปากพูดผิดพลาดได้ นะ แต่ถ้าผู้ที่ฟังมาไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี นะความเดือดร้อนหรืออันตรายก็เกิดขึ้นได้กับผู้พูด นะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหู นะเป็นสมองเป็นปากเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสติสัมปชัญญะ นะ คือการระลึกนะการรู้สึกตัวเนี่ยเมื่อไรขาด เพราะนั้นก็จะสร้างความวิบัติให้กับตนเอง และก็ผู้อื่นนะเพราะฉะนั้น ฟังอะไรมา คิดอะไรมาพูดอะไรมานะก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะ นะอยู่กับตัวเองนะ ผู้เป็นอย่างนี้นะย่อมเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญาอันเลิศ นะเพราะฉะนั้นหูฟัง สมองหรือจิตคิด แล้วส่งไปที่ปาก ให้พูด นะเพราะฉะนั้น การควบคุมหูนะไปฟังในสิ่งที่มันมีประโยชน์สิ่งที่เป็นกุศล สมองก็จะคิดจิตก็จะคิดในเรื่องที่เป็นกุศลเมื่อจิตคิดกุศลก็จะส่งไปให้ปากพูด ในสิ่งที่เป็นกุศลนะเป็นสัมมาวาจา นะลักษณะอย่างนี้ นะเป็นบัณฑิตนะผู้มีปัญญาเลิศนะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่เกี่ยวกับหู นะ ที่เกี่ยวกับจิตหรือสมองหรือที่เกี่ยวกับปากนะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะ มาติดตามธรรมะสั้นๆที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป